ตัวเลขการขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยในปี 2553 ที่ผ่านมาถือว่าเป็นที่น่าพอใจของหลายฝ่ายด้วยกันนะคะ ซึ่งล่าสุดทางนายกรัฐมนตรีนั้นก็ออกมาแสดงความมั่นใจค่ะว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในปีนี้นะคะ ก็จะเป็นไปตามเป้าแม้ แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าจะไม่ย้อนกลับไปสู่วิกฤตอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งยังต้องมีปัจจัยที่ต้องเฝ้าระวังที่จะเข้ามากดดันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมัน ปัญหาเงินเฟ้อ ข้าวของราคาแพง พร้อมกับมั่นใจด้วยว่าจะสามารถจัดเก็บรายได้เกินเป้านับแสนล้านบาทค่ะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความมั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยในปี พ.ศ. 2554 นี้จะไม่ย้อนกลับไปสู่วิกฤตอีกครั้ง แม้อัตราการขยายตัวอาจไม่สูงเท่าในปีที่ผ่านมาขณะเดียวกันก็ยังมีปัจจัยที่เป็นแรงกดดันทางเศรษฐกิจ ก็คือราคาน้ำมัน ปัญหาเงินเฟ้อ และสินค้าราคาแพง รวมทั้งต้องจับตาเศรษฐกิจต่างประเทศ โดยเฉพาะยุโรปและสหรัฐอเมริกาที่อาจจะมากระทบกับไทย แต่คงจะไม่รุนแรงเหมือนช่วง 2 ปีที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรียังเชื่อด้วยว่าในปีงบประมาณ 2554 จะสามารถจัดเก็บรายได้เกินเป้าหมายที่แสนล้านบาท เห็นได้จาก 2 เดือนแรกของปีงบประมาณ รัฐบาลสามารถจัดเก็บรายได้เกินเป้าแล้วกว่า 20,000 ล้านบาท ซึ่งจะเป็นส่วนช่วยในการรักษาเสถียรภาพทางการเงิน การคลังได้ดีกว่าที่คาดการไว้
ผมพูดเต็มปากเต็มคำนะครับว่าผมมั่นใจ ว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยไม่ย้อนกลับเข้าสู่วิกฤต ปัญหามีแน่นะครับปีหน้าก็เหมือนกับทุกปีนะครับปัญหาเศรษฐกิจก็จะเปลี่ยนแปลงไป ปีหน้าแรงกดดันสำคัญก็จะมาจากเรื่องราคาน้ำมันเรื่องเงินเฟ้อเรื่องของแพง นะครับแล้วก็ต้องจับตาดูเศรษฐกิจ ต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปในสหรัฐที่ยังมีปัญหาอยู่ก็จะมากระทบกับเราแต่มันไม่ใช่รุนแรงเหมือนกับ ช่วงที่ผมเข้ามาหรือช่วง2ปีที่แล้วนะครับและผมก็คิดว่าแรงเหวี่ยงจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของเราเนี่ย มีมากพอที่จะทำให้ปีหน้าเนี่ยการขยายตัวเนี่ยอาจจะไม่สูงเท่าปีนี้ก็จริงแต่ก็อยู่ในระดับซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาครับ
นายกรัฐมนตรียังเน้นย้ำว่ารัฐบาลจะเดินหน้าปฏิรูปเศรษฐกิจ แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำ เชิงโครงสร้าง และการเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของไทย ส่วนการลงทุนขนาดใหญ่หรือเมกะโปรเจกต์ในปีนี้ จะเป็นการสร้างทางรถไฟและระบบขนส่งมวลชน สำหรับการท่องเที่ยวก็จะเน้นเรื่องคุณภาพมากกว่าจำนวน โดยหากจำนวนนักท่องเที่ยวยังเท่าเดิม แต่ว่าสร้างรายได้ให้กับประเทศได้มากขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศค่ะ